สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่แสนไม่ชมนะครับ เนื้อชนวน เนี่ยครับเลข 421 เนื้อชนวนนะครับ เนี่ยออกปี59แรงแล้วครับ ตอนนี้รุ่นนี้ติดลมไปแล้ว เสมารุ่น เสมา นั่งรุ่นแรกของหลวงปู่แสน เนี่ยออกปี59เสมานี่ใหญ่ครับ นี่ครับ อายุท่าน109ปีตอนนั้น ปี59อ๋อเลขสวยเลย ในชนวน เหรียญหนาๆเลยครับเนี่ย มีเกแล้วด้วยครับรุ่นนี้ แล้วก็มีรุ่น2อีกมหาสมปรารถนานั่นก็เกมีด้วย อันเกเนียนมาก แต่รุ่นนี้เกไม่ค่อยเนียนครับ เกจะคมกว่ารุ่นนี้ เกจะคมกว่า ของแท้ แปลกไหม เกคมมากคมกว่าของแท้ ของแท้ไม่ใช่ว่าไม่คมนะคมครับแต่ไม่คม ของเก๊จะคมลึก ไม่จะคมพอดีพอดี ดูครับ เป็นปี59ของท่าน การจะสร้างผมก็ไม่รู้ครับแต่ผมดูออกว่าไหนแท้ไหนเก๊ เพราะรุ่นนี้ผมเช่ามาตั้งแต่แรก สวยครับ ในชนวน หลวงปู่แสนท่านเสียเมื่อปี63 63หรือ62ไม่ลืม62หรือเปล่าปีที่แล้วอ่ะ ใช่ครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามเพราะท่านสร้างเยอะมากหลังจากรุ่นนี้มาน่ะ เสมาแล้วเสมาอีก มีเสมาสมปรารถนาเสมาหัวเสือที่ผมรู้ เนี่ย มีอะไรก็ทักทายมาทางรังสรรค์แสวงมีนะครับถ้าจะแบ่งเช่าวัตถุมงคล หลวงปู่เจียมหลวงปู่แสนหลวง สายอีสาน เอาราคาไปต่อได้นะครับอย่ามาราคาเต็ม เฟซรังสรรค์แสวงมี ขายรับซื้อรับเช่า ในราคาขายได้ ราคาเต็ม ไม่ซื้อนะครับ <laughs> สวัสดีครับ